อืม <coughs> สวัสดี ข้าควรมีชีวิตอยู่เพื่อฟังคำสวัสดีบอกไล่จากลูกชายเป็นระดับซาบซึ้งเหมือนข้าเป็นพ่อค้าเร่ขายกระดุมงั้นเหรอ
อะไรวะ
ท่านว่าไงนะ เจ้าเปลี่ยนไป
เออเนี่ยเดี๋ยวเราจะแกล้งไอ้ไกด์กันเว้ย
อืม
เนี่ยโทรไปบอกมันว่ามันได้ทองได้แบบได้เงิน
เขาเชื่อมึงเหรอ
ฮะ
เขาเชื่อมึงไหมล่ะ
ไอสัตว์กูแต่งตัวซะขนาดนี้เลยไอ้เหี้ย
โอ้เดี๋ยวพูดถึงแต่งตัว
อะไร
มึงเป็นเหี้ยอะไรแต่งรอดอครึ่งเดียวเลยนะ
ไอสัตว์กูสอบผ่านครึ่งเดียว
ยังไงมึงเล่าดิ
ไอสัตว์
ยังไงวะอยากรู้ว่า
วิดพื้นผ่านวิ่งไม่ผ่านมันให้กูเลยไปครึ่งเดียว
วิจงอ๋อวิ่งไม่ผ่าน
วิดพื้นมาวิ่งไม่ผ่านมันเลยแบบ
ไอสัตว์ เออแล้วไอ้เหี้ยนี่เอาร่มฮาเลมเช็คมาทำไมเนี่ย
ข้างล่างไม่ต้องแตะ
ไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ยกูเห็นอากาศประเทศไทยมันร้อน
ไอสัตว์มึงกันแดดได้ด้วยไอ้เหี้ยใส่ซะขนาดเนี้ย
พูดถึงฮาเลมเช็คแม่งยอดวิวล่าสุดไอ้เหี้ย
ยังไง ไอ้เหี้ยเอ้ยมันทำกัน5
ทำไม
10เลยไอ้เหี้ย10แล้วกูเข้าไปดู5มึงรีบกด 10 เป๊ะเลย
คน 10เท่าไหร่10เท่าไหร่ 10เป๊ะเลยเหรอ
จำได้กูไปดู3
กูเข้าไปดู5แล้ว8แล้วมึงจะได้2อ่ะ
2แน่นอนไม่ต้องถามกูพอดีเป๊ะเลย
ไอ้เหี้ยมาดูเรื่องทองดูเรื่องทองเปิดทองให้มึงเปิดทองให้เขาดู
นี่มึงดูของแท้เหี้ยหนัก
อ๋อนี่มึงจะแจกทองกันอันนี้เลยเหรอ
เป็นกิโลเลย
มึงล็อกทำไมเนี่ยฮะ
ไอ้เหี้ยกูมันหล่น
เปิดผิดด้านแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยนี่ไง
ไอ้
อ้าวไอ้
เนี่ย
ควาย
สัส
แล้วมันก็หล่นเนี่ยมึงอะไรของมึงเนี่ยไอ้มาฮะ
เอ้ย
มึงก็เปิดให้มันเล่นดีๆหน่อยสัตว์แล้วแม่งใครจะเล่นกับมึงเนี่ยวันหลังค่อยเชื่อไหมเนี่ย
เฮ้ย
ทำไมพวกมึงฉลาดน้อยกันขนาด
เปิดสักทีเถอะ
เออถูกแล้วอันนี้
นี้
นี่ทองบาทหนึ่ง
บาทหนึ่ง
แล้วแม่งกี่บาทแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
กี่บาทวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
ไอสัตว์เอ้ยเห็นแล้วอยากแดกชิบหายข้างในแม่งเป็นช็อกโกแลต
เดี๋ยว
ซื้อมาแม่ง
แกะดิ
ไอ้สัตว์เอ้ย ของแท้เนี่ยทำเล่นไป
ดูดิ
เดี๋ยวนี่กินก็ต้อง
เย็ดแม่เอ้ย
ให้กินให้ดีๆกินนี่อร่อยนี่
เย็ดแม่เห็น
หวานหวาน
แบ่งคนละชิ้นนี่
อ๋อหวานไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยเห็นแก่ตัวสัตว์
ไอ้สัส
แดกคนเดียวเลย ก็จะโทรไปหลอกมันว่ามันได้ทอง
กูว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ
มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้ฝีมือ
ฝาหลุด ไอ้เหี้ย
โทรไปเลยดีกว่า
สไลด์
เหี้ย
โอ้ย
รุ่นสไลด์แรงเลย
เดี๋ยว รุ่นมึ
ฮะ
งพลิกนี้มึงพลิกนี้
ฮะ
สไลด์ไปอีกฝั่งหนึ่งสไลด์ไปอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยถือร่มอยู่
โทรเลยดีกว่าช้าแล้วแม่ง
โอ้สไลด์เข้าตาเลย
แม่งเอ้ย
เป็นมาดามมดเลยสไลด์อีก หืม
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณมนฉลาดปะครับ คุณเป็นผู้โชคดีนะครับได้ทองจากอิชิตันครับ เมื่อเช้าคุณได้ส่งฝาไปใช่ไหมครับ คุณคือผู้โชคดีครับคุณบอกบ้านเลขที่มาครับเดี๋ยวผมจะไปหาคุณในอีก24ชั่วโมงครับ
นั่งเครื่องบินไปเลย
ครับผม ฮะชื่ออะไรวะ แต่ว่าเราบุกไปเลยดีกว่าครับ โอเคครับแค่นี้แหละครับ
อยู่ใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ไอ้เหี้ย วางสายลูกค้าด้วย
ไอ้เหี้ยช่วงนี้มันเปลืองไอ้สัสเขาให้งบมาน้อย
โอ้โห
งกชิบหาย
ไอ้กู มันคงตื่นเต้นอ่ะเนาะมันคงตื่นเต้นหน้าดูเลยกิ๊กกักกิ๊กกัก
กูว่ามันต้องแบบ
มันหรือกู
มันดีมันถูกทองไง
เอามันถูกทองใช่ไหม
กูว่ามันต้องแบบ ตื่นเต้นในตัวสั่นแล้ว
ถ้า มึงได้ทองมึงจะเอาทำอะไร
ฮะ
มึงได้ทองมึงจะทำอะไร
แม่กูก็แบบเที่ยวรอบโลกกับรอบโลกกูอยากไปไหนกูไป
โอ้ ภาษา
คนเดียว
มึงเก่งอะ
เปล่ากูมีแต่เงินกูมีแต่เงินพอเงิน
นิดนึงนิดนึงสวัสดีภาษาไทย
สวัสดีครับ
ภาษาจีน
ช่วงฉีมาเฮาเซ็งสามาฮือ
แอฟริกาเหนือ
ฮบประเด็นเกตา
พอแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มัวแต่จีนแล้วมึงเนี่ย
มึงเพิ่งรู้เหรอ
นี่ถ้ามึงได้ทองอีกคนแจกมึงจะทำอะไรวะ
ถามกูก่อนกูใส่หมวกทำไม
มึงใส่หมวกทำไมอะ
กูกันไอ้เหี้ยลมเนี่ยที่หัวกูหลายทีแล้ว
อ๋อเหรอไอ้เหี้ยกูเก็บแล้วไอ้
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยกลางอยู่แล้วที่หัว
เหี้ยกูตลาดนี้
ถ้าแม่งเป็นทองจริงมึงเอาไปทำอะไรอะ
กูจะไปขุดทอง
เฮ้ย
เฮ้ย
แย่งกูเลยไอ้สัตว์ มึงจะขุดทองไอ้เหี้ย
มึงก็ไม่กระซิบบอกกูหน่อยเหรอ กูจะเอาทองไปขุดทอง
อ๋อชอบขุด
ใช่สีลมกูชอบขุดนะ
ไปไม่ได้
ไม่ไปเหี้ย ว่าเราไปกันเลยดีกว่า
ไปดีกว่าไปมันไม่ทันการ
Let's go
ว้าว
บูมบูมบูม
คนรวย
คนรวยคนรวย
คนรวย คนรวย
คนรวย
เฮ้ยคนรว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 ย
คนรวย ฮะ คนรวยเหรอ
อ๋อคนรวยโอเค
ได้ทองคนรวย
คนรวยคนรวยคนรวย
คนรวยคนรวยคนรวยเย้
ได้ทองได้ทองทอง
คุณคือคนรวย
คุณได้ทอง คุณได้รับทองจากโออิชิเป็นคนรายที่5โอ้โชคดีครับด้วยนะครับโอ้
เออ ที่ห้าไอ้สัตว์ที่ห้าโอ้ย
ทอง
ไอ้สัตว์เปิดผิดด้านแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยเปิดให้เปิดอย่างนี้ดู
อ้าวไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ย
คนรวย
เฮ้ย
คนรวย
เฮ้ย
คนรวย
สอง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 
เดี๋ยวแป๊บนึง
ทอง
ขอโทษ
ทอง
เซ็นนิดนึงเซ็นนิดนึง
เซ็น
หาอะไรหาปากกาไหนสัตว์นี่ไงปากกาเหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยคนรวย
เฮ้ย
คนรวย
รวย
คนรวยคนรวย
รวย รวยเอาทองไปเอาทองไป
มา
มาเร็วมาเร็ว
อะไรของมันวะ
ไอ้ไก่มึงบอกเลยไอ้เหี้ย